สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel <laughs> ยังบ่มีแบบอันแบบใหม่เนาะ กะตอนนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อใหม่เนาะแม่ทิพย์ตอนนี้ดีขึ้นเลยไหมแม่
ดีแล้ว
ดีแล้วเนาะเมื่อวานนี้หั่น
ขึ้นแล้ว
มื้อวานนี้ที่กินน่ะกินซี้นงัวเผาคือกันแม่นบ่
กินพอน้องนิวก็พอน้องนิวก็เจ็บคือ
เกือบได้คืนทำกินยาลัด
ไผ
กันกินยาลัด
อ่า อีแม
พอน้องนิ่ว
พอน้องนิวพอน้องนิวก็เจ็บท้องเนาะแล้วก็คนอยู่ตลาดหั่นก็เจ็บท้องที่กินนำกันแล้วก็กินต่างกันแต่ว่ากินคือกันเนาะ
กินคือกัน
มีแม่อันแก้วเนาะแม่น้องแดนเนาะพี่น้องเจ็บท้องแม่นิซ่าแม่นิซ่าก็ไข้ละใส่หน้าหมดสองคนเนาะ
แม่น้องนิวก็กินอยู่แต่ว่าบ่ได้เจ็บโชคดีท้องท้องดี
แม่น มื้อวานนี้ก็เลยแบบบ่ได้ไปอัน บ่ได้ไปสวรรค์เนาะมื้อวานนี้ว่าสิเข้าในเมืองแล้วบ่ได้เข้าเพราะว่าแม่บ่สบาย ละมื้อนี้จึงได้เข้าเนาะพี่น้องใหม่ก็ยังบ่ทันได้ไปเอาที่ว่าสั่งไว้มื้อแลงพุ่นแหละ
ใบบอกแล้วแล้วบ่แม่
นะ
บอกไว้แล้วบ่ใหม่
บอกแล้ว
ยันเบิ่นคลองเนาะ
เราตัดแล้วบ่
แล้วนางทาตักหมอกกูนาน
โอ้
แล้วนางทาเนื้ออันว่าไปเวียกเขา
บ่กล้องเนาะค่ะ
<laughs> เราสิว่าแล้วให้เราตัดแล้ว
ไปเนาะวันนี้ก็ได้วันนี้ก็มีภารกิจต่อเนาะออกไปผูกแขนอันน้องสาวผู้เกิดลูกมื้อก่อนเนาะที่พาไปลินซุยเพิ่นออกกรรมแล้ว
แม่นเพิ่นออกคำ
ออกแต่ไฟเลยเนาะก็มัดแขนมื้อนี้
มัดแขนแล้วก็สิไป
และหมอพรก็โทรนำเฮาหลายเทื่อแล้วมื้อนี้เป็นหยังย้อนหยัง
<laughs> ตื่นสายพี่น้องมื้อนี้ทิพย์ตื่นเจ็ดโมงปลายปกติตื่นหกโมงหยังเนาะห้าโมงปลายแล้วมันตื่นแล้ว มื้อวานนี่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมัน
มันฝนตกอากาศดี <laughs> มันเย็นเด้เหมือนมื้อเช้านี่นะ
เออคือสิแม่นเพราะว่ารับขากรับแหน่ฤทธิ์ ได้อะตื่นมาพอดีเห็นเสียงได้ยินเสียงโทรศัพท์
น้ำกินบ่ ไผจะโทร
ก็เล่าหั้นแหล้วโทรมา
เออเขาโทร
โทรมานำโทรใส่เสื้อพุ่น บ่ได้ใส่เสียงได้ปิดเสียงใส่เสียงสั่นตื่นพุ่นแล้วจัง
หมอพรโทรนำ <laughs> หมอพรเบิ่นมีงานต่อแต่ว่าคือว่ายันยันมันกลายเหลิงเนาะมันก็สวย
แม่นหมอพรเจ้าของเรือนนั่นแหละ
อืม ไปเดินทางเนาะพี่น้อง <laughs> ไปแวะมัดแค่แล้วรายการสิไปอันอันนั้นต่อเนาะไปสวรรค์เลยสบายดีไหมลูก
พี่ซ่าสบายดีไหม แต่ว่า
พ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีลูกไว้ตุยาตุยา
น้องนิวก็สบายดีไหมลูก
นี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ผม
แต่ว่าเวลานอนหลายจั่งซี้แล้วมันก็รู้สึกแบบว่า
จื้อซาได้บ่ได้ซื้อมอง
ก็มีเหือแห้ง
มีเหือมีแรง
ซื้อมอง
หน้าบ่มองเนาะ
พอนิสาสั่งสั่งมอง
มองหากับมองสอง
ฮะ
มองหากับมองซอง
มองพี่ไก่นี่เด้ซั้น
บอยเลยมาเพิ่มอีก
เอามาเพิ่ม
เป็นสองเลย
ป้า
สองคนเด้ปีนี้ป้าสำเสียปลาแดกของน้องนิวก็อยู่เนาะพี่กายนี่อยู่อยู่น้ำบ่ท่วมปีนี้น้ำท่วมไง
โอ้ยลูกเจ็บ
อ่า
เอ
ลูกเจ็บปากแล้วแล้ว
อเจ็บแล้วนะนะ
นี่เจ็บปากนี่ปากตั้มว่าโอ้ยลูกป้าป้าป้า
บรรยากาศคันมีเด็กๆมานำ
อย่าเต้นว่าเลย
โตหักดอกโตดอก
มาแวะเติมลมเนาะพี่น้อง
แต่ก็เฮ้ยแต่ก็เฮ้ย
ตีนนี้บ่มันอะไรแห้งอ่ะ
โอ้ยคือ
อืมมันแบบแห้งเนาะตีน
ดูเลย
ที่รถนี่ได้เติมตลอดนะพี่น้องแวบตลอด เฮาก็บ่กล้าเสี่ยงเอาสิไปให้อ่อนยันแบบ มันตีนเป็นตีนแตก จนรถเงียงแวบแห้งเลย ฮะ จนมันเยอะขึ้นมันแวบแห้งนี่ หอดแล้วเนาะ
ไป
จ้ะ
บ่เป็นหยังเฮาก็มาผูกนำหลังแล้วก็ไป
แล้ว มาปลูกน้ำลัง
มัดแขนแล้วแล้วเนาะ
จ้า
ใช้น้องหน่อย
จะได้ไม่นิ่งพอได้จ้า
เจ้าแล้วกี่ไห้
อิหยัง
กูว่าไม่เป็น
เจ้ากี่ไห้แล้ว
ย่าแล้ว
ฟังเลย
เป็นได้ได้กินยามันนะ
อืม
ดีแล้วเรา มึนตะตีนเดี๋ยวนี้เหลือแต่มึนตีนอย่างเดียว
ป้าคนลายลิ
กินยาแล้วมันไข่บ่หรือว่าได้หรือว่า
แต่ใครแน่ใครลงแล้ว
ไปไปไปนางพูดแฟน
นั่งทาง
เออ
พอเข้าเขาอย่างที่ยกมากับลัง
นั่งนี่บ่ นั่งใช่
นั่งอยู่ซะซะ
นางนี่
นั่งนี่แหละ
นั่งนี่แหละ
ไม่ใช่ฝ่ายแฟนมาก
เออ
อันดึงดังอันดึงดังกำลังพูดแล้ว
ใช้ผายมัดแขนเด้
มันมดหรอบ่เดี๋ยวใครมันมันไม่อยู่มันเริ่มมานี่เลยแม่ไฟผู้แฮนได้แม่ เบาหรือเบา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 หรือเบาเบานึกว่าป้ายังมีอ้อแต่อันนั้นเนาะค่อยกับเบาโทรเบาต้องตังผู้ได้เอง
นั่งลงอีกอ่ะ เบิ่งลองอุ้มมึงดู บ่หับประกันได้
แข็งแล้วแข็งแล้ว
แข้งเลยบ่
หาคน
เอ้าหายทันที
พาเด้อเอานมให้มันก่อน ป้าน้อยนมอยู่เชียว
เชอะ นั่นแหละก็
ได้อ้าว
ได้ซองผลหาง
ว้าย แข้งเหรอเด้บไดออนคือตอนนั้นเนาะ
แข็งแล้ว สาวมือ สาวเอ็ดมือบ่หรือสาวมือวะ
ได้ก็บ่จือและอัน
วันที่สาวแปด
อันยัวอาล้านนะนะ
ฮะ
เหงื่อเด็กหน่อยได้ได้ก็ลืมเลย
หยดยังไง สีแดงก็ดิ
มันเป็นเองมันเนาะ
เออเออเออเนาะ เศร้าหายแล้ว
บุญมีแม่ซื้อนั่น
<laughs> เออ
เดี๋ยวกินนมเองมาแม่นว่า
กินกินช้องนม ค่อยบีบมันมันไม่ดูดเราค่อยบีบเพราะมันกินอันนี้กับนมสง
บ่กินนมมัน เอาว่าน้องนี่ห้ามนี่นี่เอาว่านี่เอาว่าน้องนี่
ได้
ให้พ่อแม่
เอาว่า
ติ๊บเข้าพวกเขายกมาอยู่เด้
อ่ะ อ่ะเอามาไกลๆดูอ่ะ ฮะ
เฮ้ย
ติ๊บเข้ายกมาสองติ๊บมาเด้
เอาวะนี่เอาวะ เอา
โอ้โอ้โอ้
ยัง
จะกินตุ้ย
อู้จังได้เพราะว่าพาแพ้ว่าออกจนหมด
โย่อุ้มไม่เป็นเฮ้ย
คือภายนอกคือพอเนาะ
เป็นตายอยู่บ่นี่
สาวมือสาวเอ็ดมือ
เสาเอ็ดมือ
บัดบัดได้ลูกเองสิเฮ็ดจังได๋
ให้พอมันอุ้ม เอา
เป็นได้ก็กินได้ได้เลิกมันบริษัทบ่ ก็เช่าบ่
หิวนมบ่จังไง
เลือดเลือดแต่สานี่ปะสาสาแต่ตีนนี่ มนตีนนี่โป้นี่ แต่ว่ายานน่ะสาวเราเขาเจ็บโหมันนั่นแหละตีนเขาก็มึน
บ่บ่กินยามื้อนั้นแล้วมันคลายลงเลยบ่หรือว่าแนวใด
เออ
หิวนมบ่จังเอามาดม
มันก็ไข่แล้วเนาะ
นี่หันตอนเฮาเป็นหันเฮาบ่ได้ทาแบบทาแบบว่ามันอันนั้นกินสีต่างๆแล้วกินโหลดยาคนกินโหลด
บ่
ยามันเป็นยามันอันนั้น
แม่นเนาะ
กินหลากกินคนอยู่ตลอดกิน
เอาบ่น้อง
กินอีหยังเขาถ่วงแล้วมัน
กินแม่ขาวกินกิน
กินหลาย
แน่ติ๊บเข้าด้วยจ้ะเบิ่งไปเอา
ฮะ
กินนมเป้า
ให้กลัวนี้
นี่จะกินภาษาเลยนะ
พี่เด้ออีหลาเด้ออยู่พี่เด้ออีหลาบ่เมื่อเด้อ
ขนม อยู่บ่ อ้าวอยู่ก็อยู่ก่อน
<laughs> เริ่มสิลุกแล้วเฮ้ยเราเนอะอุ้ม เฮ้ยพร
จะอุ้มเอาจะอุ้มมันนี่
เป็น ไม่รอดรอดมือไปนะ
ก็จังว่าบ่เป็นจักลูกจนใหญ่หมดเพราะว่า
เออ
ใหญ่กับมีอุ้มน้อยแบบนี้
ไงก็ไม่แต่แม่แบบ
<laughs> อุ้มแต่ต้นใหญ่แล้วไม่ได้อุ้มต้นหน่อย เอา
เอามัน
ดู
กดเลยไปจับ
หายอีกมาจากหายอีกแล้วอ่ะอุ้มก่อน
เออพ่อมันอุ้มตัวพ่อไปแล้วพ่อมันอยู่เซอ
เซอร์เซอร์ทำผู้ใหญ่เลยเนี่ย
เฮ้ยเอา
ไปเลยมันอยู่อิ่มเลยไปจับ
จูบเลยลุงนมนมค่อยมันไม่จะดูดมันหายเอื้อเอื้ออยู่ค่อยแล้ว
ใจ
อ่ะ
เซอร์
อืม
นมมันเอาแห้ง
โอ้มันเอาแหงเนี่ยมันก็เลยมีอันนั้น
ยังมาอีกแล้วให้ไม่ไงอันนี้
เอื้อเอื้อเลย มันก็ให้เนาะมันเอาแหงมันยังไม่ทันเด้
นางไว้ทางมันก็จะเป็นนางตักนางอะไร
นี่ก็ได้เนาะ
อย่าพอยับไปจนเราจะเอาเสื้อตักเขาดิ
มันลงค่อยพาคุยนั่น
เอาเลย
คุยรุดใช่ พอมีเป็นได้อยู่ดีมีแหง อยู่มันพอได้ไหมนาง
ฮะ
พอผู้เป็นเลยเธอเราอยู่ดีมีแหงเธอมันควันยืนจะอยู่กับลูกกับหลานนานๆเอออันนี้ลุงลุงใหญ่
เอา อ่ะ อันนี้เป็นลุงต้นเนาะ อายอีพออายแท้ๆอันนี้แหละน้องชายอีพอ
เออ
ผู้ติดอีพอ
มาที่มาแต่จัง
อันยังมา มาเท่าไรก็บ่ได้เห็นเนาะไปเลี้ยงงัว
ไปไล่ปั้นให้
เออควันด้วย
เออนะมันเล่งฮะนะ
เออลูกเอา เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้พญาโลคาแล้วอยู่เป็นโอโพอบใจให้ลูกให้หลานมันคงขนองแก่นเด้ออายุมันควันยืนนะ
สาธุ
ไอ้กก
ไอ้กบก็ได้
อ้าว ละมันเงินตกยามออกก็ดี มันเงินดอกก็ให้มันมากิน ให้ ที่ให้หันให้มั่งเสีย ให้พญาโลค่าก็ดีมาให้เจ็บให้เป็นมันที่ได้กรรมก็จะพิษดู
สาธุ
<laughs>
มีพิษดอกมีพิษมีพิษอืมอืมอืม
เอามา
นั่นแม่ก็จะพิษตั้งแต่กรรมเนาะ
อ่าให้ลูกแข็งแรงแล้วก็แม่แข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้บ่มีเบียด
กำยังหลาย
บ่มีโรคบ่มีภัยเบียดมาเบียดเบียน
มันทันบด
ยัง
อายุมั่นขวัญ
กำ
มองอยู่เลย
ยืน
สาธุ
เฮ็ดกินน้ำมันซื้อ
เพิ่นอันนั้นเด้
ผู้น้อยเด้ยังทันได้ผูก
มันไม่น้อย
ตาจึงอยู่นั่นก็ได้
ฮู้ได้บัดฮู้กับลุง มาเพิ่นให้เพิ่นเยอะก็ว้ากว้ากแล้วก็กินแล้วก็อยู่
นี่มันเยอะแล้วมันยังให้
นะ
มันดูจุ้ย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 อยู่ดูดนะ
อ่ะ ให้มีแต่ สุขภาพแข็งแรงบ่มีโรคภัยเบียดเบียนเด้ออายุมั่นขวัญยืนสุขมัน ให้ได้เงินได้คำ <laughs> เข้ามาให้ลูกหากมาดูดู
<laughs>
มา เอา
เออทางนี้ก็สิรุดนะ
ทางไหนก็จะ อายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นโฮมโพโฮมใส่ให้ลูกให้หลานไปโดน ถูกจะได้มันอย่าเบียดให้มีแต่อายุมั่นขวัญยืน
เขาให้เขาเขาฮู้อยู่บ่มองใดน้ำ
ตลอดไป
ไปแหละฮู้อยู่บ่มองใดน้ำนะ มองใดน้ำนะฮู้อยู่บ่
เด้
เออ
บ่ได้เห็นเอง จังหวะ
อ่ะจุ้ยคนน้อยนะ
กระสุนมาวันนี้เลย
เซตบัดนี้ให้ <laughs> บ่ทันได้บ่ทันได้ผูกให้เลย
เอาเอาเลย
จะเห็นบ่
อ่า ให้เป็นคนคำหูผู้ดีเด้อเลี้ยงง่ายใหญ่สูงสุขภาพแข็งแรง
พอแล้ววะแอะแล้วยังยัดเฉยอยู่
มันยังนำอยู่
แล้ว
ฮะ
อุ้มร้านนั้น ลงเพชรลงอันนี้นะ
เออ
เอ้ย ประเทศนอกแล้ว ดีมีแห้ง กายสบายใจ
ใจสบายใจ เอามา
เอาอะไรอยู่เข้าความอะไรวะ
อ่าให้มีแต่
เออ สายเลยเนาะเยอะแล้วเป็นความแล้ว
เด้อสุขกายสุขใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เป็นเป็นโพห่มโซใส่ให้ลูกให้หลานไปโดนๆเด้อ
กินบ่ขาวกินบ่ลูก
กินเออกินข้าวเลยแม่
หิวข้าวเลย
เออ
หากระเซ้าป่วยด้วยนี่ฮะลงท้องเมื่อวานนี่
เพราะว่าเรายังไม่ออกแต่หงหม้อได้เราเราออกเมื่อวานนี่
เลย
ไปฮิปกับสองคนนี่
เอ้า
เพิ่นถอท้องท้องเซ
น้องไผ่เด้
หมดแล้วบ่ขนม
แล้วก็นั่ง
ชาวแง่หมดแล้วบ่ไหนๆมาเชิญมือป่านี่ ขนมฮะ
หมดเลยได้ไหมเหลือแต่คันอันนั้นได้ เหลือแต่คัน
แต่เข้านี่ของเราเอ้าใช้ผ้าเข้านี่
เอ็น <laughs> ยาวก่อน
เออป่าเอ้ยจะมันเจอ แผนเจ้าได้เป็น เป็นแม่
แบงค์มาอุ้มมึงดูแบงค์อุ้มเฮานานๆนี่เลย้ผ้าอยู่นะ
แล วให้ป่ามาให้ทีมคอยไปเด้อจะมัน
ลองดู
อุ้มเฮายูทูบบ่
เจอต่อไป
เออ อุ้มยืนมึงดู
ได้แต่เงินแต่คำป่าเอ้ยมันยืนมันยืนเด้อป่าเอ้ย
เอาเว้าเลยกูว่าเป็น ฮะ ฮะ
เนาะ
เอาไม่เป็น
อยู่น้ำลูกน้ำเต่าแล้ว
มันเนาะแต่เขามันมีความหมายเนาะ
อ่าเอาสิจามเดี๋ยวหันบ่นะเฮาเล่บนปิ้นไปหุ่นเนาะ
มันควันยืน
เอาว่าสิเอาไม้ใส่พันแล้วเลย
มาเลย มาปลูกให้เจ้า
เอาออกแล้วเคยใหม่เนี่ยว่ามีเป็นเด้
สี่ห้าหกหกไปเด้อ เออให้กินดีดีกับเขา
ผู้ให้นันนิสาดู
ได้ลอยเอ้ย
ไม่ใช่ผู้เขาเลยครับ
จะมันจะเงินตัวนี้ต่อไปให้เจ้า
งานอะไร
ไปทางเลือกก็ได้ผู้หักผู้แพงเจ้าเด้อ
แล้ว
แล้วก็จะผูกแขนมั้ง
ลอยเด้ อได้แต่เงินแต่คำ
พูดเลยได้
เบิ่งป่าเบิ่งลูก
โอ้ได้สิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต
เออ มันยืนมันยืนลอยเอ้ย
ให้ได้ปีนี้นะแม่เนาะ
มีเลยการสุดยาคะแนนมันได้
สาธุ
แล้ว มาหา มาหาหลุงมาหาไหลมันได้มันได้
ให้เศร้าขี้ดื้อแน่
งักซักให้เงา อยู่ดีมีแหงอย่าดื้อหลายขันดื้อก็ได้เด้อมันเป็นคนหู้ผู้ดี
น่าจะเสียที่เราก็ไปคืนเรื่องจ้า
อืม
เลย
อืม
จับล้านนะแม่
อืม แหละเฮ้ยจึงอยู่แท้นะ
บักลอย พอมีเป็น พออยู่ดีมีแหงเด้อเด้อเด้อ
ไม่มาหอนแล้วบอกว่าได้
อายุมันควันยืนเด้อสาธุรวยกันหมดวัน
มันเบอร์
เออ
อ่าโธ่แม่ลงเลยนี่ ใส่มันมาลูกเราการเต้า อยู่ดีมีแหงเขาเติบเป็นผู้บ่าวเด้อ
มันจะโพ
เจ้าจับนะได้บ่ได้หอน
อืม
เราไปอยู่อุ้มร้านเรา
อืมแล้วมันหลุดมือ
เออกินข้าว
อะไรจับเอามันดีที่มันหลุดมือได้คนนะ
อันนี้ดัง
กินข้าวกินแบบแบบค่ะ
กันแล้วเลยได้
แม่ปอ
ฮะเกี้ยมือ มาลำลังเนาะ มื้อนี้ค่ะตื่นสายเพิ่นบอกว่ามาแต่เช้า
อืม แม่นความมันนั่นแหละ กินไว้อ่ะ
นอนลืมตื่นมื้อเนี่ย
กินกินกิน
เอาเอาเอา
เอาเลยคนนั้นเขาไม่กิน
ยังหลับเป็ดป่ะนี่
ไอ้กินมันเถายังกินนม
อืม เออ
แต่นม กินคำเดียวบ่เคยบ่ อย่าไปอมเลย กืนกืน
กินแล้วบ่ลงก่อนกินนะ
เอา แล้วเลยได้ ตื่นนอนมาเอารถอันนี้
กินข้าวเด้อพี่น้องวันนี้
กินแล้วก็เดินทางต่อ
อืมยกเอาเลยยกเอา มันจำเองบ่
พอก่อนค่ะ
เออพอไม่ทันมัน
กินข้าว นะคะ
มันกินแล้วมันสวยเลย
ไทยฮากระสัว
เออ ไอ้แท้ๆคนเดียวนี้นะป้าด
ยังไปล้างมือ
มันขายทั้งเจ็บท้องเด้อคนเดียว
อืม ไปหวานนี่หันไปเดงโก้เนาะว่าไปแต่เช้าว่าสิไม่ได้คนไปเขาเต็มหมดแล้วอยู่คลินิกนะ
แม่นโอ้ยขับไปวันเสาร์วันอาทิตย์แห่งกระเต็ก
อืม
มันยังเจ็บท้องเจ้าว่าไปเขาหมอ
อืม ท้องก็เป็นเดี๋ยวนี้คนนะ
อืมอีแม่ตั้งแต่สองโมง
เอาไปไป อืม
จนจนสี่โมงปลายจังได้ไปโรงหมอเฮ็ดได้ก็บ่ไปเฮ็ดได้ก็บ่ไปคุมไม่ไปจนเพิ่นเมื่อยเองจนจังได้ยอมไป
อืม
จนลูกแต่งเครื่องแต่งของให้จังได้ไป สั่นก็บ่ไป
แต่ว่ามันสิเช้า
แม่อีน้ำก็จนได้ใส่ส
นี่เลย
ไอ้พ่อไก่
โลง
นี่นี่นี่
มันก็
นี่รู้ดิ เอาเลยไม่เอานะ โมนี่บ่สิเอาเนี่ย
โอ
นี่เออ้หน้า
นี่
มันก็สิใหญ่ไวนะเออเอาโลด
พวกอยู่หนาแค่ผู้ค้าอยู่ให้ก็ไม่ไล่อยู่โคกอยู่ขนมคนเด้ออย่ามาแพ้ คู่แพ้คนกูได้ อ่า
น่ะโอ้โห
ไม่ไข่ เอาแล้วบางนี้กินได้ได้ได้ง่ายผู้หันชักยักหันเอาละได้
อืมไป ไปไปเออ
เออเจ้าได้ลูกก็ดึงได้ได้ชายได้ง่ายได้กลางคืนเนี่ยคนเห็นได้กลางเวรเนี่ยคนพ่อเขาตกแข่งอำลาตกขาออมล้อม เจ้าอยู่ดีมีแห่งคำเจ็บเจ้าอย่าได้คำไข้เจ้าอย่ามีข้ออย่าเฮงเข่งอย่าพ่อเจ้าพ่อแต่เงินแต่คำสุขกายสบายใจเฮ้ยเจ้ามันเจ้าอยู่ มันอยู่นะอ๋อเลยลูกนี่แหละเจ้านึง ลูกเจ้าก่อน เออ แล้ว ใจง่ายง่ายมาอยู่ทางพี่ มาให้มานั่งกันทางไหม อืม
เอาอันนี้ก็สิเธอถูกประหารนี่ก็ได้มันตันทางเขาอะไรก็เอออืมอืม มันกินข้าวป้อนน้ำจนไม่ทัน
แม่
บ่อนก็บ่ทัน
ใคร อ่ะ
มันอยาก
เอ
บางนั้นมันบอกกิน
ทำ
อ
ข้าวให้มิแต่ให้ก็ให้ฮักกะไข่เดี๋ยวนี้
ง่าย
มันยากมันจะ
บ่ได้นอนหาคืน
อืม
ให้ตั้งแต่บ่ายโมงหนึ่งฮอด
สองเดือนปลายสามเดือน
ห้าโมงเช้า
เฮ็ดทั่ว
มันนี่
เก่งเก่งบางอายกินข้าว
กลางเว้นก็บ่ได้นอนกลางคืนบ่นอนอยู่ได้แนวใดวะ
กิน อืม
เฮ็ดได้จังว่าเป็นจังซี่
ไอ้ป้อนของกิน
ป้อนเธอครับครับเลย
อืม แบบนี้กูก็จะป้อนอยู่ดอก กินข้าวมันก็รู้มันก็ไม่นะ
อืม อืม
โอ้โห
ไม่กินไม่ทำมันก็ยุ่ง
ไม่กินนะฮะอยู่แต่ซื้อกินได้ฮะ
บางหันมาบอกกินทั้งอีลานมก็บอกกินเอานมพันนมบอก
นมเติมกับ
นมกองบอกกินเขาไหม
เออ
เขาก็บอกกินแล้วมันจะอยู่ไรแล้วจะบอกมันหายเนาะ
อืม
ใช่ปะ
มากินข้าวเงี้ยมันก็เขาก็อยู่กินน้อยงาน
สิเริ่มตุ๋ยมาเลยเด้
อืม
ขาไก่เขาจะปรับลง คือผู้นี้นะไม่เอา
นี่แต่คนนี้แล้วนี่
อืม
เปิดนี้แล้ว
ผมงานโทรศัพท์แล้วทำเกี่ยวกับ
อืม
กูก็เหอะเลย ง่ายง่ายง่ายไปเอว
ตอนนี้ก็ถือว่ามัดแวมัดแค้นแล้วแล้วเนาะพี่น้อง
กินข้าวอิ่มพร้อม
แม่นกินข้าวเรียบร้อยเนาะก็สิเดินทางต่อเนาะคือมื้อนี้หาตื่นสวยตื่นเจ็ดโมงปลายแบบพอดีน้องสาวโทรหาว่าอั่นมาแล้วบ่เอ้า <laughs> ก็ตื่นว่าซั่นแล้วเพิ่นว่าท่าอยู่เด้อว่าซั่นเอออาบน้ำก่อนเลยจึงมาแล้วก็ก็เลยแบบเพิ่นก็โทรนำแล้ว
ลืมวะ
ทีนี้ก็เลยบอกเพิ่นว่ามัดก่อนรถคือสิไปบ่ทันแล้วนะก็เลยหากะแวะมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็พอดีมัดแขนแล้ว ตอนกินข้าวพอดีเนาะก็มามัดแล้วก็เดินทางต่อบัดนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี